สวัสดีครับ น้องๆที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ เรามาพูดถึงเทคนิคการตอบข้อโต้แย้งนะครับ ในเรื่องทำแล้วไม่คุ้มนะครับ เรามาดูไอเดียสัก 6 ไอเดียนะครับ ไอเดียที่1นะครับ ที่ว่าไม่คุ้มนั้นหมายถึงเรื่องดอกเบี้ยใช่ไหมครับ ถ้าหากเป็นเรื่องที่ผมขอถามหน่อยว่าถ้าหากเป็นเรื่องนี้ผมขอถามหน่อยนะครับว่าการที่ได้ดอกเบี้ยเพิ่มอีกเล็กน้อยกับการที่เราสามารถรับรองอนาคตของลูกได้ คิดว่าอย่างไหนคุ้มกว่ากันครับ ไอเดียที่2ครับ ถ้าวันนี้ผมให้เลือกระหว่างน้ำกับทอง คุณจะเลือกอย่างไหน แน่นอนคุณต้องตอบคุณต้องเลือกว่าทองใช่ไหมครับ ผมก็เห็นด้วยเพราะที่เราอยู่อย่างนี้ทองมีค่ากว่าแต่ถ้าเราไปติดอยู่กลางทะเลทรายและไม่ได้กินน้ำมาสัก3วันหากให้เลือกระหว่างน้ำกับทองคุณคิดว่าคุณจะเลือกอะไร คุณต้องเลือกน้ำใช่ไหมครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าค่าของสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าคุ้มหรือไม่นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของเหล่านั้นแต่มันขึ้นอยู่กับสภาพ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นมากกว่าตอนนี้คุณไม่เป็นอะไรคุณก็อาจจะบอกได้ว่าการลงทุนอื่นๆคุ้มกว่าแต่หากว่าวันหนึ่งเราเกิดเจ็บป่วยเสียชีวิตไปถึงตอนนั้นการลงทุนอาจจะไม่ให้อะไรเลยแต่สิ่งที่ตามมาอาจเป็นการขาดทุนหรือการฝากธนาคารก็ตามไม่สามารถ ว่าจะช่วยอะไรเราได้ทั้งนั้นแต่ในเวลานั้นขณะไม่มีการลงทุนใดๆช่วยเราได้ประกันจะกลับกลายเป็นการลงทุนที่ให้คุ้มค่ามากที่สุดฉะนั้น เห็นด้วยไหมครับว่าประกันเป็นการลงทุนที่คุ้มที่สุดในแง่ที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดในยามจำเป็นที่สุดนะครับ ไอเดียที่3คุณคงไม่ว่าอะไรนะถ้าผมจะพูดความจริงแล้วสำหรับคุณ คุ้มหรือไม่นั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะทุกวันนี้ก็ทำอะไรหลายๆอย่างทั้งที่ไม่คุ้มอยู่แล้วอย่างเช่นที่เราส่งลูกเรียน หนังสือจนจบปริญญาใช้เงินไปหลายๆล้านคิดว่าจะตีเป็นเงินคุ้มไหมครับ แต่ทำไมเราถึงทำเพราะเรารักลูกและเป็นหน้าที่ใช่ไหมครับทุกวันนี้ไม่ทราบว่าคุณขับรถอะไรรถเบนซ์และมีรถที่บ้านกี่คันครับ 2-3 คันที่จริงแล้วเราใช้รถอะไรก็ไปถึง ทั้งนั้นแหละครับไปถึงเหมือนกันและขับได้เพียงทีละคัน หากตีเป็นเงินแล้วไม่คุ้มเลย สู้ขายเบนซ์แล้วไปซื้อรถญี่ปุ่น เอาเงินส่วนต่างไปลงทุนหรือฝากแบงก์ดีกว่า รถที่มี2คันหรือ3คัน เหลือคันเดียวก็ได้ ถ้าเรามี2คันแล้วทิ้งไว้เฉยๆ ก็เท่ากับเราเอาเงินเป็นล้านไปกองไว้ที่โรงจอดรถ สู้เอาเงินก้อนไปนี้ไปลงทุนดีกว่าไหม ทั้งๆที่เราก็รู้ว่ามันไม่คุ้ม ทำไมเราถึงได้ทำในสิ่งเหล่านั้นล่ะครับ มันเป็นเรื่องของความพอใจใช่ไหมครับ ไม่ได้เป็นเรื่องของการลงทุนกำไรอย่างใด เรื่องประกันเป็นที่ผมเสนอก็เช่นกันครับ ไม่ได้ทำไว้เพื่อหวังผลกำไร แต่เป็นเรื่องของการทำเพื่อความสบายใจ และเพื่อจะรองรับความเป็นอยู่ของครอบครัวว่าจะมั่งคั่งแน่ๆ ที่จริงถ้าได้แค่นี้ก็น่าจะคุ้มสุดแล้วใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ ไอเดียที่ 4 ไม่มีใครบอกได้ว่าซื้อประกันแล้วคุ้มหรือไม่คุ้ม นอกจากคนคนนั้นจะรู้ว่าตนเองจะป่วยหรือเสียชีวิตเมื่อไหร่เท่านั้น เพราะถ้าซื้อวันนี้แล้วพรุ่งนี้เป็นอะไรไปทันที ก็คุ้มเงินแน่ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าอยู่จนครบสัญญาแล้วรับเงินคืน อาจจะไม่คุ้มเงินแต่คุ้มชีวิต หากเพราะเรามีเวลาสร้างเองจะได้มากมายมหาศาลอย่างแน่นอน ที่จริงแล้วคุณกำลังพูดถึงอีก 20 ปีกว่าข้างหน้า ที่เราห่วงว่าไม่ใช่เพราะกลัวว่าจะอยู่ถึง 20 ปี แต่ห่วงว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่ามากกว่า มิฉะนั้นแล้วเราคงไม่มาเสียเวลานั่งคุยกันเรื่องประกันอยู่ตั้งนาน ถูกต้องไหมครับ ไอเดียที่ 5 ครั้งหนึ่งคุณเคยมีเงินเก็บมากกว่าที่มีอยู่ตอนนี้ไหม เป็นไปได้ไหมว่าเราเก็บได้ต่อได้แล้วก็ใช้มันหมดไป การเก็บเช่นนั้นเราเรียกว่าเก็บเพื่อใช้ แต่เรากำลังชวนคุณลงทุน เป็นการลงทุนในอนาคตสำหรับครอบครัวและตัวคุณเองนะครับ ไอเดียที่ 6 ไอเดียสุดท้ายนะครับ มันไม่สำคัญว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่จำเป็นหรือเปล่าต่างหาก เพราะถึงแม้ว่าคุ้มแต่ไม่จำเป็นก็ไม่น่าทำ ดังเช่นการเล่นหุ้น คุณก็หวังผลกำไร แต่ในบางครั้งความจริงก็เท่ากับความจริงกับความเชื่อมักจะไม่ตรงกัน ทั้งๆที่รู้ว่าไม่แน่นอนคุณยังเล่น บางคนอาจจะบอกว่าเอาไปลงหุ้น ไม่มีความเสี่ยง ค่อยๆเก็บเงินปันผลทีละน้อย ซึ่งมันไม่สามารถรองรับเป้าหมายได้ทันที แต่ประกันนั้นคุณลงทุนด้วยเงินก้อนเล็ก ก็รับรองว่าได้เงินก้อนใหญ่ทันที และมีเงินปันผลให้ด้วย ซึ่งเรารู้แน่นอนว่าจะเกิดอะไรขึ้น การลงทุนก้อนนี้ ขนาดคุณลงทุนไปไม่แน่นอน คุณยังลงทุน แต่นี้ลงทุนแล้วแน่นอน ก็ยิ่งน่าลงทุนเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ คุณลูกค้า ครับ ก็เป็นไอเดียทั้ง 6 ไอเดียเอาไปฝึกนะครับ เอาไปฟังและเอาไปซ้อมเอาไปฝึกกันนะครับ ชอบช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี